คุณพ่อครับ และนี่คือเกม Father the Truth นะครับ ความจริงของคุณพ่อ คุณพ่อครับ คุณพ่อเป็นครูสอนศิลปะหรือเปล่าทำไมตัวมีสีแดงเต็มไปหมดเลย แต่ว่าด้วยสีหน้ากังวลของคุณพ่อแล้วนั้น ผมเดาว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องดีนะครับ เอาเป็นว่าเข้าไปดูกันดีกว่าว่าความจริงที่คุณพ่อปกปิดเอาไว้คืออะไรครับ เป็นฉากเก่าๆเดิมๆตื่นขึ้นมา มองบนเพดาน แล้วก็ฮัชุบแบบนี้ อยู่ในห้องห้องหนึ่งที่ดูจะไม่มีพิษมีภัยอะไรนะครับ น่าจะเป็นห้องของเรานะครับ มี ตู้เย็นไม่ใช่ตู้เสื้อผ้าไม่ใช่ตู้หนังสือ มีกุญแจครับ แล้วก็มีข้อความอะไรนิดหน่อยนะครับแต่เรามาอ่านเดี๋ยวสำรวจห้องก่อน โอ้โห เตียงกูเก่าเก่า แล้วก็มี teddy bear นะครับ แล้วก็มี นาฬิกาที่ เสียงเหมือนจะเดิน แต่มันก็ไม่เดิน อ่ะ เราเก็บกุญแจก่อนดีกว่า Room key กุญแจห้อง แล้วก็มีข้อความนะครับ เขียนว่าอะไรเหรอ สวัสดี ลูกรัก พ่อและแม่เนี่ยกำลังจะออกไปข้างนอกคืนนี้นะ มันมีอาหารอยู่ในครัว แล้วก็ทีวีเนี่ยซ่อมแล้วด้วย อยู่ให้ปลอดภัยนะลูก อย่าเป็นเด็กดื้อล่ะ จากพ่อ เอ้า พ่อผมก็ดูปกติดีนี่ครับ แต่ว่าพ่อเนี่ย ออกไปเดทกับแม่ใช่ไหมล่ะ ประตูอันล็อกเรียบร้อยครับ ออกไปเลย โอ้โห What the hell เกิดบ้าอะไรขึ้น ทำไมอ่ะ อ๋อ มันมีรอยมือ What the hell เกิดบ้าอะไรขึ้น อ๋อ มันมีรอยมือ มือใครอ่ะ อย่าบอกนะว่าพ่อกับแม่ เล่นอะไรกันแปลกๆอีกแล้ว แล้วก็ปล่อยให้ผมเนี่ย นอนหลับสบายใจ บ้าด่ะ คุณพ่อ คุณพ่อคุณแม่ ห้องนี้ครับ เหมือนจะมีอะไรนะ เหมือนจะมีอะไร โอ้โห กูเดานะ กูต้องมาซ่อมไอ้ไฟตรงนี้แน่นอนเลย <laughs> ไป งั้นไปก่อนแล้วกัน รอยมือเต็มเลยนะครับ พ่อตีแม่หรือเปล่า ทีวีซ่อมแล้วไหนเดี๋ยวดูซิว่าซ่อมจริงหรือเปล่าคุณพ่อ ซ่อมแล้วแต่เปิดไม่ได้ ห้องซักผ้านะครับ แสดงว่าเราตื่นมาตอนกี่โมงเนี่ย เอ๊ะ ดูจากนาฬิกาแล้วเนี่ยประมาณ 1 2 ตี 2:30กลับไปดูนาฬิกาที่ห้องกูก่อน <laughs> กี่โมงวะ เอ้ากลับบ้านไม่ได้แล้ว เอ้ยกลับห้องไม่ได้แล้ว เศร้าจังเลยครับ บ้านเงียบมากเลยนะ ตีสองครึ่ง มีนาฬิกา เอ้ยไม่ใช่ มี ข่าวนะครับ อ่านข่าวสักหน่อย เป็นข่าวด่วนด้วยนะครับ ชายสองคนครับถูกรายงานว่าหายไปในวันนี้ ทั้งสองคนนี้นะครับเป็นตำรวจด้วย ซึ่งเป็นตำรวจที่เข้าไปสืบสวนเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องล่าสุด มีพยานรายงานว่ามีชายคนหนึ่งอายุประมาณ 30 เนี่ย แต่งตัวด้วยชุดสูทแต่เต็มไปด้วยเลือด พบว่าเขาเนี่ยกำลังจะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งคล้ายๆกับถุงห่อศพ ยัดเข้าไปในกระโปรงท้ายรถของเขา กรมตำรวจอีเกิลวูดได้ออกมาเตือนประชาชนให้อยู่ในที่ปลอดภัย ในขณะที่ตำรวจกำลังลาดตระเวนในพื้นที่เกิดเหตุ ว้าว ข่าววันนี้นี่มันช่างน่าสลดจังเลยนะครับ ชายคนหนึ่ง เอาถุงห่อศพยัดเข้าไปในกระเป๋า ไม่ใช่ กระโปรงรถ แล้วไหนล่ะ อาหารที่คุณพ่อบอก พ่อจะพาแม่ออกไปข้างนอกอย่างนั้นน่ะเหรอ แล้วผมกินอะไรได้บ้างครับ เหมือนจะกินอะไรไม่ได้เลย ไหนพ่อบอกว่ามีข้าวอยู่ในครัวไง นั่นน่ะครัว อันนี้คืออุปกรณ์ในการทำความสะอาดเหรอ เอ๊ะ ทำไม มีรอยเลือดอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วมีรอยมือด้วย หมายความว่ายังไงครับ นี่คือห้องซักผ้าใช่ไหม ในนี้มีอะไรหรือเปล่า โอ้โห แล้วสองตู้นี้มันต่างกันยังไงเนี่ย ทำไมถึงมีอุปกรณ์การทำความสะอาดสองอันเลย ออกไปตรงนี้ได้ไหม จึ๊บ ประตูอีกบานหนึ่งจึ๊บ เฮ้ย อะไรอ่ะ พระเจ้า กลิ่นมันเหมือนเนื้อเน่าเลย ไอ้พวกนี้เนี่ยนะ เอาแล้วไงครับ มีรอยมือเต็มเลย แล้วนี่ก็เหมือนเนื้อเน่า หรือว่าอาหารที่พ่อบอกก็คือต้องมานั่งกินอันนี้เหรอ กินดีกว่า กินเหม็น ชึบ ออกมาได้ไหม แล้วผมต้องทำยังไงครับ ไปห้องครัวเหมือนเดิมไหม ไปหาอะไรกิน อาจจะมีอะไรกิน อยู่ในไมโครเวฟหรือเปล่า อยู่ในนี้หรือเปล่า อยู่ในนี้หรือเปล่า ไฟดับไหม ดับไฟ <laughs> ไม่ใช่ไฟดับ ดับไฟไหมเปิดทีวีหรือเปล่า ข้าวนี่กินได้หรือเปล่า เอ๊ะ ออกไปข้างนอกเลยได้หรือเปล่า ฉันไม่อยากจะออกไปนอกบ้าน อ้าว โอเค เข้าห้องพ่อแม่ได้ยัง ไม่ได้นะครับ จึ๊บ เปิดมาอีกทีนึงแล้วกัน แล้วเราควรจะทำยังไงกับของพวกนี้ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย อะไรอะ กุญแจเหรอ บางทีฉันอาจจะใช้นี่ได้ ใช้ได้แหละ แต่ว่าใช้ที่ไหนห้องพ่อแน่เลย เฮ้ย เสียงผู้หญิงร้องครับ เหมือนมาจากโรงรถ เสียงผู้หญิงร้องที่มาจากโรงรถ ทางไหนคือโรงรถวะ ประตูล็อกอยู่ บางทีอาจจะมีทางอื่นไปที่โรงรถก็ได้ ทางอื่นไปที่โรงรถ ห้องพ่อแม่กูแล้วกัน มา ล็อกแรก ไม่อยากจะเข้าไปข้างในอีกแล้ว ห้องนี้เข้าไม่ได้กาลาดอยู่ไหนทางนี้ปีนได้ไหม ปีนไม่ได้ครับ หน้าต่างก็ <laughs> ล็อก มันหมดแล้วเนี่ยมันไม่มีทางแล้วเอ๊ะหรือว่าโอ้ยว่าแล้วไปครับไปครับ บ้านกูนี่ลึกลับซับซ้อนเหลือเกินทำไมมันต้องซับซ้อนขนาดนี้ นี่ไงลงรถ ป้าเสียงใครเหรอตะเกีย เฮ้ย มีคนตาย Do not enter ห้ามเข้า อันนี้คือใคร อันนี้คือใครอะ แม่ โอ้พระเจ้าทำไม แม่เราเหรอ เชียแล้วไงแล้วนี่อะไรอะ จะได้ยินเสียงบางอย่าง จากชั้นใต้ดิน อะไรกันครับเนี่ย แล้วนี่คือชั้นใต้ดินหรือเปล่าใช่ไหมห้ามเข้าแล้วกูเข้าไหมเข้าสิ รออะไรล่ะครับ ประตูปลดล็อกแล้ว โอ้โหนี่มันที่ไหนกันเนี่ย นี่บ้านกูจริงหรือเปล่า มีที่แอบไหมโอเคเปิดไว้เผื่อเราอยากแอบปึ๊บ โอเคโอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ มีโอ้โหมีศพห้อยนะครับ2ที่เลยโทรศัพท์ทำอะไรได้หรือเปล่า ฮัลโหล โทรหาตำรวจครับ911ผมต้องการความช่วยเหลือครับได้โปรดเอ้ย เขากลับมาแล้วแต่ต้องซ่อนโอ้แล้วกูรู้เลยว่ากูต้องซ่อนที่ไหนซ่อนที่ก็ได้อะจึ๊บ แหมพอเราเข้าปุ๊บเข้าได้ปั๊บ พ่อกูแน่นอนแสดงว่าพ่อเราหรือเปล่าที่เป็นฆาตกร แต่ทำไมเขาต้องทำแม่ด้วยล่ะ โอ้โหเดินผ่านกูด้วย โอ้โหเปิดตู้เช็คด้วย เฮ้ยโอ้ตกใจหมดเลยคุณพ่อครับ พ่อกูจะไปไหนวะเนี่ยออกได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาก็ซิบ อะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้ god นั่นคือพ่อของเราจริงใช่ไหมครับ แล้วพ่อเราฆ่าคนเหรอ โอ้โหเสียงนี้กูจะเดินไปดีไหมเนี่ย มีสองทางนะครับซ้ายกับขวาเสียงนั้นมาจากทางซ้ายโอ้โห ความลับอันดำมืดของครอบครัวกู อะไรเนี่ย They fail พวกเขาพลาดโอ้ my god พวกนี้มันคืออะไรกัน โครงกระดูกทั้งนั้นเลยนะครับ การที่จะกลายเป็นโครงกระดูกได้เนี่ยต้องตายมาแบบว่านานมากๆแล้วนะ โอ้โห เฮ้ย นั่นพ่อผมเหรอ แล้วเหมือนจะตุยไปแล้วด้วย พ่อ โอ้พระเจ้า คืออะไรอ่ะ แสดงว่าพ่อเรานะครับ โดนปีศาจเข้าควบคุมหรือเปล่า แล้วตอนนี้พ่อเราก็เหมือนจะโดนปีศาจแบบใช้งานเสร็จแล้วก็เลยฆ่าทิ้ง อย่างนั้นน่ะเหรอ โอ้โห และนี่คือ Father อะไรสักอย่าง Father the Truth นะครับ ความจริงของคุณพ่อ แสดงว่าพ่อเราเนี่ย ต้องทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับปีศาจแน่นอน ไปก็ต้องเป็นลัทธิอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ายังไงก็คงจะต้องจบแบบนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo มาเป็นพวกเดียวกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ Father the Truth และผม BosChoo จะต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ไม่นะ คุณพ่อ คุณแม่ด้วย บ่าเอ้ย ตุยหมดเลย แล้วกูล่ะ